Harrier คันนี้ค่ะคุณลูกค้าขา สิบหกจุดสิบหก ขออภัยคันนี้รถปี สองพันสิบ จดปี สองพันสิบเอ็ดค่ะ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เกียร์ออโต้รถจดใหม่นำเข้าตามแบบ สามสิบสอง คัดคู่ใหม่กรีรายการเต็ม สองแสนสองหมื่น บาท
แบบได้เปิดได้
สองแสนสองหมื่น บาทเรียนเชิญค่ะค่าขนย้าย สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทและเช็คต้น หนึ่งร้อยเจ็ด บาท
มาจากราคารับเปิดราคาได้เลย
เชิญนะคะคุณลูกค้าราคาสองต้น สองแสนสองหมื่น บาทหรือหากคิดว่าราคาเปิดยังไม่ใช่รบกวนขอราคาฝากราคาเสนอค่ะ
หนึ่งราคาฝากได้เลยค่ะพูดคุยราคากันได้
มีไหมคะ สองแสนสองหมื่น บาท สองแสนสองหมื่น บาทนับผ่านครั้งที่หนึ่ง
นับผ่านกันที่หนึ่ง
นับผ่านครั้งที่สอง
นับผ่านกันที่สอง
สวัสดีค่ะ สามศูนย์สองศูนย์สาม ขอบพระคุณค่ะเปิดราคามาแล้วได้มากกว่าราคานี้เรียนเชิญได้ สองแสนสองหมื่น บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สองแสนสองหมื่น บาทนับสอง
นับสองค่ะ
ซึ่งต่อไปต่อราคาได้ได้มากกว่าเรียนเชิญค่ะ สองแสนสองหมื่น บาทออนไลน์ สามศูนย์สองศูนย์สาม ในราคา สองแสนสองหมื่น บาทนับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา สองแสนสองหมื่น บาทออนไลน์ป้าหมายเลขสามศูนย์สองศูนย์สาม สามศูนย์สองศูนย์สามประมูลได้ที่ราคา สองแสนสองหมื่น บาทออนไลน์ประมูลได้ไปขอบคุณออนไลน์ค่ะ